แทบจะบ่มีหลังคาเรือนใดที่รอดจากการตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดไปได้ เป็นเรื่องร้ายแรงคอขาดบาดตายเป็นตาย้านครับพี่น้องครับ จักมื้อใดลูกสิฆ่าพ่อ พ่อสิฆ่าแม่ จักมื้อใดสิเมาบ้าคลั่ง เอามีดไปจี้คอคน ข่าวคราวตามวิทยุทีวีก็มีให้ฟังอยู่ซุมื้อ มีแต่แนวเป็นตาย้านครับพี่น้อง เรื่องนี้ผมเห็นว่ามีความจำเป็นต้องเร่งด่วนที่จะต้องแก้ไข คันผมเข้าสภา คันพี่น้องเมตตาให้โอกาส ผมอยากจะใช้ศักยภาพ ใช้ตำแหน่งหน้าที่ของผู้แทนราษฎร เพื่อมาซอยเหลือภาคราชการแก้ปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่าโดยหน้าที่ของผู้แทนแล้วเนี่ย จริงอยู่ว่าเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ แต่ก็เป็นตัวแทนของรัฐาธิปัตย์ สามารถเข้าหาประสานงาน ระดมความช่วยเหลือความร่วมมือ ทุกหน่วยงานครับ ทุกหน่วยงานราชการครับ ปัญหายาเสพติดมันบ่แม่นแค่ความรับผิดชอบของตำรวจ มันบ่แม่นแค่เรื่องของฝ่ายปกครอง แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องบูรณาการความช่วยเหลือของทุกภาคส่วนครับ ถ้าพี่น้องให้โอกาสผม ผมอยากเข้าไปเฮ็ดงานตรงนี้ ผมบ่ได้ย้านผู้ใดดอกครับ ผมสิบุกเข้าไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติโลด ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นตั๊ว เฮ็ดจั่งใดท่าน บ้านผมมันเดือดร้อนหนักนี่ ส่งคนมากำชับดูแลดู สำนักงานอัยการ ศาลต่างๆ ไปคุยไปขอประสานเพิ่น ปปส. ปราบปรามยาเสพติด ไปเร่งรัดไปจี้เขาตั๊ว ไปกระตุ้นตั๊ว เฮาบ่แม่นสิเพิกเฉย บ่รับบ่รู้ แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าราชการประจำเขา แน่นอนครับ ก็เป็นที่ฮู้อยู่ว่าทุกหม่องครับ มันก็มีคนบ่ดีปนอยู่นำนั่นแหละครับ แต่เฮาอย่าเอามาตัดทอนกำลังใจผู้ที่เพิ่นตั้งใจเฮ็ดงาน เฮาต้องให้กำลังใจกัน และหน้าที่ของผู้แทนก็ต้องเข้าไปผลักดันต้นสังกัดเขาพุ้น ไปกดดันอยู่กรุงเทพฯ พุ้นนะ คนบ่ดีก็ต้องถูกกำจัดออกไปจากหน่วยงานตั๊ว คนดีๆ เยอะแยะครับ เจ้าหน้าที่ของเฮานะ ภาคการเมืองมีส่วนร่วมในการซอยเหลือเขา บูรณาการความซอยเหลือเขา ให้ลูกให้เมียเขาอบอุ่นปลอดภัย ให้ผู้ที่เพิ่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นะ ให้มันได้ดิบได้ดี สมกับความทำงาน อย่าให้ระบบราชการ อย่าให้ระบบการเมืองไปรังแกเขาได้ เท่านี้ตำรวจดีๆ เจ้าพนักงานปกครองดีๆ เขาก็มีกำลังใจ เขาก็สู้ให้เฮา มันเป็นหยังสิเอาชนะบ่ได้ ยาเสพติดนี่มันทำลายอนาคตของลูกของหลานเฮา สสปฏิเสธบ่ได้ว่าบ่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับจำเป็นเร่งด่วน คันพี่น้องมอบหมายให้ผมเข้าไป ผมสิเมียนเรื่องนี้ล่ะอันดับแรกเลย ต้องไปแก้ไขให้มันได้ครับ บ่ทางใดก็ทางหนึ่งหรอวะ สติปัญญามีอยู่กับตัวสิไปกลัวหยัง มันก็ต้องมุดปองใดกับปองหนึ่งล่ะมันต้องแก้ได้ครับพี่น้องครับ นี่คือปณิธานของผมนี่คือความตั้งใจของผม เรื่องนี้คือเรื่องแรกยาเสพติดนี่ต้องจัดการแน่นอน ต้องเฮ็ดให้ได้